กระบะ Isuzu D-Max Cab เครื่องยนต์ 1.9 คันนี้ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาแต่งองค์ลงล้อมาให้เรียบร้อยออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ 6,500 บาทประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใครที่เป็นสายกระบะแต่งซิ่งนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ และดูให้จบนะคะ ใครดูจบคลิปนี้น้องแหม่มมีโปรโมชั่นให้อีกด้วยสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็จัดคันนี้เลยจอดอยู่ข้างๆนะคะ ขวัญใจแม่น้อง All New พ่อน้อง All New นะคะคันนี้ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะคะสำหรับ Isuzu D-Max Cab เครื่องยนต์ 1.9 คันนี้ได้ปี 2018 ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยออกรถเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวมาชมสภาพตัวรถกันก่อนเลย คันนี้น้องจะได้เป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์นั่นเองเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นโฉมเดิมของปี 2018 เลยนะคะ โลโก้ Isuzu นะคะ เป็นโครเมียมคาดมาแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลย ไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้สามารถแกะแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกได้นะคะ ดวงไฟก็ให้มานี่เลยดวงใหญ่กลมโตให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ นี่นะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะ ถัดมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะคันนี้น้องแหม่มจัดทรงลงล้อมาให้ทั้ง4ล้อเลย ได้ล้อแม็กเวลนะคะยางนะคะน้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่มาให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะขับได้แบบยาวๆกันไปเลยนะจ๊ะอ่ะถัดมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ นี่กระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ไฟเลี้ยวด้านข้างเราก็มีมาให้นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนั่นเองนะจ๊ะพี่ๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab นะคะ สามารถเปิดแคปได้ถึง 90 องศากันเลยทีเดียว คิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้ครบนะคะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แต่งมาให้จาก D-Max เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะจ๊ะ สำหรับเม็ดอาร์คนี่เลย เรียงสวยกันทุกจุดนะคะนี่ รถเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีเสริมเติมแต่งแต่อย่างใดนะคะ นี่ดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็นี่สามารถเปิดแคปได้ถึง 90 องศากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ก็เดิมๆจาก D-Max กันเลยนะคะ นี่ล้อหลังนะคะ แต่งแม็กไม้เรียบร้อยอย่างที่บอกเลยสวยๆเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบแต่งซิ่งนะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์น้องแหม่มแต่งมาให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวก็สามารถยังคงใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงด้านท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ และนี่เลยเราแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะคะ เป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะคะสำหรับสายซิ่งที่อยากได้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มกันเลยนะจ๊ะรับประกันได้นะคะ รถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ 100% แน่นอนนะคะ พี่ๆผ่านการตรวจจากบริษัทที่เชอร์จากประเทศเยอรมันมาแล้วนะคะ มากกว่า 274 จุด หรือจาก Good Inspection นะคะ 344 จุดอ่ะให้ดูเม็ดอาร์คอีกหนึ่งฝั่งนะคะนี่บอกแล้วว่าของเรานะคะ รถสวยเดิมโรงงานจริงๆนะคะ เป็นรถเดิมๆ body เดิมๆกันเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อแต่อย่างใดนะอ่ะในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวเปิดแคปให้ดู ชึบนี่นะคะ ในส่วนของภายในอ่ะเริ่มดูหัวน็อตก่อนเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พื้นพรมต่างๆ คือสะอาดสะอ้านมาก ในส่วนของด้านหน้าก็จะได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะ นี่ body เดิมๆนะคะ ภายในก็จะเป็นเดิมๆแบบนี้เลยนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ เครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อ USB ได้ AUX ได้นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ แล้วก็พวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะจ๊ะ นี่ ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ บอกเลยว่าผ่อนเพียงแค่ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะต้องรีบๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องอีกสักนิดนึง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะอ่ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะนอกจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะนี่จะเป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่คานด้านหน้านะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกคือยังอยู่ครบไม่มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะคะหม้อแบตนะคะ นี่เราเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ เรามีแผงกันความร้อนมาให้นะคะ เม็ดอาร์คฝากระโปรงก็กลมสวยทุกจุดเลยนะจ๊ะนี่ รับประกันได้นะคะของเรานะคะ ได้รถสวยรถดีแน่นอนนะคะ ใครนะคะที่สนใจเจ้า Isuzu D-Max Cab คันนี้นะคะรถดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ จองวันนี้ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับไปอีกนะคะ ส่วนลดอีก 5,000 บาทถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้งหรือว่า 20,000 กิโลนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 ยังมีขับฟรียาวๆให้อีก 90 วันนะคะ และยังไม่หมด น้องแอมยังมีบัตร SRT Family Card ให้อีกด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไปเลย ใครที่สนใจนะคะ โทรหาได้เลยนะคะ 0950304555 หรือว่าจะโทรหาน้องแหม่มโดยตรงได้ที่เบอร์ 0645197197 นะคะ และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ